สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแกะ ต้นอโกนิมานะคะ บัลลังก์ทับทิม ลูกของบัลลังก์ทับทิมนะคะ เราก็ตัด ได้ตัดมาปักชำแล้วก็ใส่ ใส่ถุงอบนะคะ ก็ไม่มีตู้ก็จะอบแบบนี้ แบบนี้นะคะ โอ้โห แข็งแรงมากนะคะเพื่อนๆ เวลาแกะ แกะ แกะช่วงเย็นๆนะคะเพื่อนๆ อย่าไปแกะช่วงเช้า เพราะว่าเขาจะทำให้เขา เหี่ยวเฉาได้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้โห อย่างสวยงามเลยนะคะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูแมลงตัวดูดกันนะ ว่า มี เอามาฉีดนี่มั่งเนี่ย แมลงอะไอยาฆ่าแมลงอะ เอาในซองผสมมันอะ โอ้เนี่ยอยู่ในตู้อบเขาจะอย่างนี้นะคะเขาจะไม่เหี่ยวไม่เฉาเนาะ ใบเขาก็สดชื่นแข็งปักเลยนะคะ
น้ำที่ผสมนะ
แล้วก็จะฉีดยาฆ่าแมลง อันนี้ไม่ได้ดูตัวเพี้ยไม่ได้ฉีดเลยนะคะ เอาไปอบเลย ก็เขาก็จะมีเล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วก็จะเอาไว้ในร่มก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรวยล้นฟ้าค่ะ รวยล้นฟ้านี่ก็เขาก็จะชอบ แดด แดดได้ครึ่งวันก็ยัง ยิ่งดีนะคะ ช่วงเช้าๆ ถึงตอนเที่ยงนะคะ หรือจะโดนแสงแดด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ ชอบแสงแดด ถ้าเขาเจอแสงแดด เขาจะสี สีจัดมากนะคะ สีเขาจะจัดมาก นี่ก็แตกหน่อขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ได้หน่อแล้วนะคะ มีคนต้องการอยู่นะคะ เออ เดี๋ยวให้ ให้ได้สักสองสามใบก็จะแยกนะคะ แยก แยกเอาไปแบ่งปันเพื่อนๆเนาะ ใครอยากได้ก็เอาไปแบ่งปัน สวยนะคะ ก้านใบเขาจะแข็งแรงมากเลยนะคะ มันเป็นบอนทรงพุ่มเตี้ยๆนะคะ ไม่สูงมากนัก ใบเขาก็จะหนานะคะ แข็งแรง หนาแล้วก็แข็งแรงมากนะคะ เอ่อ รวยล้นฟ้านะคะ เลี้ยงง่าย ไม่ค่อยเป็นโรคเนาะ ไม่ค่อยมีโรคนะคะ เสียดายมีสองต้น มีอยู่สองต้นนั้นก็ เอ่อ หัว ไอ้ ไอ้หน่อเขาเน่าเนาะ แมว แมวทำหล่นเนาะ ไอ้นี้กอเขาก็เลยหักไป หักไปแล้วเขาก็ไม่ขึ้นใหม่อีกเลยนะคะ มีอยู่สอง มีอยู่สองกอนะคะ เท่าเท่ากันนี่แหละ แต่แมวทำตก <laughs> แมวทำตกนะคะ แล้วก็กอเขาก็หักไป หัวเขาก็ยังไม่ขึ้นเลย หัวเขาก็คงจะเสียแล้วนะคะ คงจะเน่า นี่มาดูกวนอูนะคะเพื่อนๆ กวนอูนี่ก็ใบแข็งแรงมากนะคะเพื่อนๆ เอ่อ ตั้งแต่ซื้อมา เอ่อ อันอื่นๆเป็นใบเป็นสนิมนะคะ โดนน้ำฝน แต่กวนอูไม่เป็นไรนะคะ แข็งแรง กวนอูแข็งแรงแล้วก็ ใบเขาก็หนาเหมือนกัน เหมือนรวยล้นฟ้านะคะ ใบเขาหนาแข็งแรงมากนะคะ อันนี้ก็หลวงราชเสน่หานะคะ หลวงราชเสน่หา สวยนะคะ สีของเขาก็จะสวยแต่เล็กๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ยิ่ง ยิ่งแก่ตัวไปยิ่งสวย สียิ่งสวยนะคะ หลวงราชเสน่หา อันนี้ก็เป็นไก่ฝรั่ง ใช่ไหม ไก่ตัวงาม ไม่ใช่ไก่ฝรั่งนะคะ ไก่ตัวงาม ก็ยังเล็กๆอยู่เลยนะคะบอน ก็เฝ้าดูทุกวันนะคะ ตอนเช้าๆก็ตื่นขึ้นมาดูบอนสีแล้วนะคะ เออมาดูความเจริญเติบโตของเขาเนาะ นะคะ อันนี้เพชรพันล้านเนาะ เพชรพันล้านก็ยังไม่ยังไม่ยังไม่ไอ กัดสีนะคะ ยังเล็กอยู่เลยนะคะ บอนก็มี ยังเล็กๆอยู่อันนี้ เบอร์รี่สตาร์นะคะ นี่ก็ใบเป็นสนิม เป็นสนิมก็ เป็นเยอะๆก็เด็ดทิ้ง เด็ดทิ้งนะคะ อย่าเอา อย่าเอาเก็บไว้ เนี่ย ใบเขาเป็นสนิมเนาะ ก่อนก่อนมาอย่างเงี้ย มันโดนน้ำฝนนะคะ อันนี้อะไรนะพ่อมึง อันนี้แก้วกัลยาเหรอ เหรอ ใช่ไหม แก้วกัลยาค่ะ นี่ก็ยังเล็กนะคะ ใบ ถ้าเขาแก่ตัวไปก็สีใบจะแจ่มมากนะคะ นี่ยังเล็กอยู่นะคะ รดอย่าให้โดนใบนะเนี่ย บอนต้องจี้กก จี้ต้น อันนี้ก็จะลดน้ำละ
เฮ้ยกูฉีดยาไปแล้วที่ได้พอละ
ฮะ
พอละกูฉีดยา
ลืมเหรอ <laughs> ลืมไปว่าฉีดยา อ่า คลิปนี้ก็ จบก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ